มึงสั่งส้มตำมึงยัง
ต้มยำบ่มี
กี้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 
กูต้องแนมอีหยัง
อ้าวเปิดแย่งอย่าง กูไม่ยากอ่ะ
แม่นอาจารย์สั่งแต่ว่าบ่ได้
มึงก็เป็นตำหูมึงสั่งปึ๊บเนี่ยครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ละนอง
นานมาก
กูกินแล้วกูกินข้าวแล้ว แต่กูยังไม่อิ่มเลย
อาจารย์ยังไม่
ยังไม่เห็นอาจารย์เลย
หอยเต็มสอน
อ๋อได้ถ่ายสดเลยเนี่ย คิดถึงเมียครับอยู่ห้อง
เหรอ
ตอนนี้คิดถึงแฟนมากเลยนะคะ อยู่ใกล้แต่ไม่ได้เจอ น้ำตาจะไหล
แสดงครับเมื่อวานยังมาไปอยู่
อะไรนะ
คิดถึงผัวคนที่10
อย่าไปเชื่อมันอย่าไปเชื่อมัน